ดักขวาไว้นะ
แนวปืนดูแนวปืน แนวปืน ดูแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรสารโรจน์ใช่ไหม ใช่สารโรจน์ไหม สารโรจน์ครับสารโรจน์เก็บมือเก็บมือ
ไป เก็บปืน ไหนไอ้ ปืนกระบอกนี้คือ
ปืนแปลงครับ
ปืนแปลง อันไหน
ผมเป็น
หยิบสิ
ไม่พี่หยิบเลยมีรูป
ไม่เอากางเกงออกดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เคลียร์
ที่ตำรวจนะมีหมายจับที่ 2560/2567 ศาลอาญา ลงวันที่ 2 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะ ความอาญา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง พันตำรวจโทมารุตแก้วประเสริฐผู้ร้องหมายถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง ด้วยนายสาโรจน์ ใช่เราไหม ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืน ไว้ในความครอบครองโดย ได้รับอนุญาต และร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะ
อยู่เฉยๆไปนั่ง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 ก่อน ไปนั่งไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ของใครของมึง
แค่เอามาขับเฉยๆพี่
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกอยู่ไหน
หมวกกันน็อกไม่ใช่พี่ คุยได้พี่
เอาใส่ขึ้นก่อน
คุยได้พี่
ดูหมวกกันน็อก นอกจากใบนี้
ผมไม่ได้คนขี่พี่
หมายค้น อันนี้ห้องเรานะ ห้องเช่านะครับห้องเช่านะ ได้ครับ อันนี้หมายค้นนะครับอันนี้เป็นหมายค้นศาลอาญานะครับซึ่ง ให้ค้นห้องที่นะครับ คอนโด โอเคครับอันนี้ที่ห้องนี้ตรงนะครับ อันนี้ซึ่ง เรามีเอกสาร นะครับเดี๋ยวขอเรื่องหมายค้นก่อนนะครับที่นี่นะ ที่เป็นบริษัทนะครับคุณสุขนะครับนะครับจะไม่มีครับ แสดงหมายค้นให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเข้าไปทั้งหมด4 คนนะครับ มาตรงนี้คนมา อันนี้ของพักที่ออกนะครับแล้วก็ชื่อเรานะ นางสาววนิพาหรือมด มาลานะเทพมงคลสกุลนี้นะถูกไหม นะครับซึ่งต้องหาว่าเป็นผู้ใช้จ้างวานให้ผู้อื่นกระทำความผิด ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ เมื่อมีหลักฐานสมควรว่านางสาว วรนิภาหรือมดมาลา ได้กระทำความผิดตามที่ข้อหาที่แจ้งนะครับผู้จ้างวาน
มียาของลูก
นะครับเราจะมี
หลอดนึงเลยพี่
อันนี้หมายเรานะชื่อเรานะ
ยาฉี่
เราไม่เคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนถูกไหม ถูกนี้ถูกต้องนะ นะ
เข้าห้องแล้ว
นะครับ
จะต้องหาอะไรกัน
เรามีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำพูดของเราใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะ แล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย และเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้บุคคล ที่ไว้ใจทราบในการจับกุมหรือที่จับกุมได้ นะครับอันนี้คือสิทธิของเรานะครับ เรื่องราวเป็นยังไงคุณทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ทำ ไม่ทำตามข้อหาตาม ไม่ทำ